วันนี้ขออนุญาตเอาใจสายหล่อสายเท่สายลุยกันสักหน่อยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo Rocco เครื่อง สองจุดแปด จี คันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ อะไหล่เดิมแท้จากศูนย์ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ด้านหลังมี roll bar ทรง Rocco เอาไว้ให้ได้ใช้กันด้วย ท่านไหนสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกระบะมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะทรายพาพี่ๆทุกท่านนะที่กำลังเล็งหารถกระบะ สี่ ประตูเอาไว้ใช้สักคัน แน่นอนคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco เครื่อง สองจุดแปด จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เกียร์ออโต้นะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเอง กำลังเล็งหารถกระบะนะคะ อัพราคาขึ้นมาอีกสักนิดนึงได้ Rocco อะไหล่เดิมแท้จากศูนย์แบบนี้เอาไปใช้กันเลย ทรงหล่อทรงเท่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าด้านในจนถึงช่วงล่างกันเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้า คันนี้นะคะเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เนาะเขาก็จะได้เป็นหน้าหล่อแบบนี้เลย กระจัง Rocco แน่นอน กรอบดำนะคะ ตรงกรอบด้านรอบๆก็จะเป็นสีเทา ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime ด้านบนมีไปให้ใช้ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวมีติดไปครบๆ ซูมไปจนถึงด้านฉายด้านในนะคะ คันนี้จานฉายก็ไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆเนาะ เปิดไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟส่องสว่างไม่มีกระไม่มีฝ้ามารบกวนใจคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ คันนี้ไฟตัดหมอกก็มีติดไปให้ครบๆ อะไหล่เดิมแท้จากศูนย์ทุกชิ้น ปกติตัวกรอบไฟตัดหมอก พาสังเกตนิดนึง ถ้าเป็น Rocco ปลอมต้องสังเกตหลายๆจุดเลย บางทีคือเป็นรถตัวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าแปลงหน้า Rocco นะคะ ติดสติกเกอร์ Rocco มันดูได้หลายจุดเนาะอ่ะอย่างเช่นกรอบไฟหน้านะคะ ปกติจะเป็นกรอบสีโครเมียมเนาะ แต่ว่าคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาดำทรงเดียวกับตัวหน้ากระจังแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ด้านหน้าลูกค้าสังเกตมีโลโก้รถโดนใจนะคะ อันนี้คือเป็นแคมเปญของธนาคาร แคมเปญนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ารถทุกคันที่เขาจะได้เข้าแคมเปญนี้ คือต้องรถนางฟ้าเช็คแต่ศูนย์นะคะ ต้องรถที่วิ่งหนึ่งปีไม่เกิน สามหมื่น โล แล้วก็เป็นรถที่เข้าแคมเปญเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพนะคะ กว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดต้องผ่านทุกจุดด้วยนะคะ คันนี้ก็คือได้แคมเปญนี้ไปเลย รถสภาพสวยมากๆ ไมล์น้อย ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ ตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อขอบ สิบแปด ยางปี สิบเก้า ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูเข้ามารับชม มาซื้อกับทรายทรายเปลี่ยนยางให้เลยเป็นยางใหม่นะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาหาทรายได้เลยนะคะ LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ ขออนุญาตพาชมด้านหน้าให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะคันนี้ ไฟหน้าคันนี้ฝั่งขวานะคะ ก็ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยอ่าแตกลายง่าหรือว่าน้ำเข้านะคะ สังเกตด้านหน้าอาจจะมีรอยแตะแมลงมาสักนิดนึง แต่มันเป็นจุดสังเกตได้ว่าคันนี้คือไม่เคยขัดไฟหน้ามานะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกฝั่งนี้ก็มีติดไปให้ครบๆ อะไหล่เดิมแท้ศูนย์ดูยังไงนะคะ ตอนนี้นะรถปี สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปนะคะ เขาจะใช้ยี่ห้อนี้ไทโคอิโตะนะคะ ลูกค้าสังเกตได้จากจุดนี้เช่นเดียวกันนะ คันนี้ก็เป็นอะไหล่แท้เดิมจากศูนย์ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรง คมคมเงาเงารถสีดำแน่นอนถ้ามีบุบเราจะเห็นชัดมากๆ แต่คันนี้คือสวยงามไม่มีรอยบุบบุ๋มเลยนะคะ ด้านหน้ากระจกแท้เดิมโรงงานทุกชิ้นทรายเช็คให้แล้วนะคะ มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้ ให้ลูกค้าได้ชมกันตัวฟิล์มสวยๆนะคะ รอบคันเลย คันนี้คือฟิล์มสวยพร้อมใช้โลโก้ Hilux ตรงประตูโลโก้ สองจุดแปด ก็มีติดไปให้ครบๆ คันนี้นะคะ Rocco คุมโทนกระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างแท้ดูยังไง ตรงนี้จะต้องเป็นโลโก้นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างมีโลโก้โตโยต้าให้ลูกค้าได้เช็คได้ชมกันด้วยนะคะ คันนี้ทรายเช็คให้แล้วอะไหล่เดิมศูนย์นะคะ แล้วก็กันสาดมีติดไปให้นะคะ กันรอยมือเปิด ลาย Kevlar เนาะตัวมือเปิดก็เป็นรอยลาย Kevlar แบบนี้นะคะ คันนี้สวยงามมากๆ ตรงประตูนะคะ slope ต่างๆ ก็ไม่มีรอยบุบบุ๋มบันไดข้างมีติดไปให้ครบๆ พาชมล้อกันอีกสักนิดนึงนะคะ ช่วงโครงหลักล้อ โครงหลักรถนะคะ ก็ไม่มีรอยตัดต่อ โครงสร้างใดๆนะคะ หรือจะเป็นกลุ่มบูทกลุ่มปีกปีกนกต่างๆนะคะ ก็สวยๆนะ ไม่มีแบบสนิมเลยนะคะ คันนี้รถสวยมาก ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นใช้งานน้อยสุดๆนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แล้วก็กรณีดาวน์ห้าหมื่น ทรายขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างดาวน์ห้าหมื่นก่อนแล้วกันเนาะ ดาวน์ห้าหมื่นผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นได้รถสภาพสวยๆ รถทรงหล่อทรงเท่ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้เอาไปใช้กันเลยนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาหาทรายได้เลย LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะ หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ ช่วงล้อด้านหลัง ล้อทรง Rocco นะคะ พร้อมฝาครอบดุมล้อโลโก้โตโยต้านะ คันนี้ก็ดัมหลังนะคะ เป็นระบบเบรกแบบดิสหน้าดัมหลังนะคะ ท่านไหนที่ ชอบระบบเบรกแบบนี้นะคะ คันนี้มาจัดเลย เวลาเราขนของเราขึ้นเขาหรือว่าเราใช้งานรถนะคะ เรารถสี่ประตูคือเขาหนักเนาะ ตัวด้ามหลังก็จะมีการช่วยเบรกได้ดีกว่านะคะ แล้วก็เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ย พวกฝุ่น พวกผงเศษดินต่างๆ เขาจะเข้าไปในระบบจานเบรกได้ยากกว่านะคะ คันนี้ก็นานๆทีซ่อมใช้ไปยาวๆเลยนะคะสำหรับระบบเบรกแบบนี้เนาะ ด้านหลังนะคะ ตัว roll bar ก็มีติดไปให้ครบๆ คันคันนี้ก็จะได้เป็น roll bar สีเทา ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ของเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้อะไหล่เดิมจากศูนย์ไปทุกชิ้นแน่นอนนะ ไม่มีไม่มีชิ้นไหนที่แบบว่าของแต่งเพิ่มๆเลยนะคะ คันนี้ด้านหลังก็จะเป็นกระจกระบบไล่ฝ้ามีโลโก้โตโยต้าให้ได้เช็คได้ชมกันนะคะ แม็กไลเนอร์ รถสี่ประตูไม่ค่อยได้ขนของอยู่แล้ว แม็กไลเนอร์ก็จะได้เป็นของเดิมโตโยต้าแล้วก็สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะฝาท้าย ฝาท้ายคันนี้ได้เป็นอ่า มีกล้องถอยนะคะ กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีโลโก้โตโยต้าให้ได้เช็คได้ชมกันด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้าด้านหลัง โลโก้ Hilux โลโก้รีโวก็มีติดไปให้ กันชนท้ายแน่นอนไม่ใช่ตัวธรรมดานะคะ ถ้าเป็นรีโวตัวธรรมดาเขาจะเป็นสีโครเมียมนะ แต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเทานะ เป็นสีเดียวกับตัว roll bar เนาะ แล้วก็ที่เหยียบขึ้นนะคะ ก็จะมีโลโก้ Hilux แบบนี้ ท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ลูกลูกค้ารับรองเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ได้รถที่เป็นทรงหล่อทรงเท่อะไหล่เดิมจากศูนย์ทุกชิ้นแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้ว คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ดาวน์ห้าหมื่นคันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีอายุงานเกินปีเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามทรายได้เลยนะคะอ่าด้านหลังตัวกระบะนะคะ แน่นอน Rocco เนาะโลโก้ลาย Rocco สติกเกอร์ต่างๆ ก็มีติดไปให้สวยใหม่นะคะ ตัวสติกเกอร์ก็ไม่มีรอยหลุดลอกใดๆเนาะคันนี้เคาะแล้ว กระบะไม่มีรอยแบบไม่มีเสียงที่แบบว่าที่แตกต่างกันเนาะเสียงก้องกังวานเสียงเดียวกันทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ ไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการซ่อมมา แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวคิ้วทั้งสี่ล้อนะคะ แบบคุมโทนครบๆอะไรแต่งเดิมๆทุกชิ้นนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้ก็ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะคะ ซูมไปจนถึงด้านในเห็นเลขคัสซีแน่นอนตรงกับหน้าเล่มคันนี้รถถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนได้แบบไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนคัสซีเราไม่มีประวัติตัดต่อโครงสร้างมานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ลังเลนะอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามารับชมคันนี้ด้วยตนเองนะคะทรายเรียนเชิญได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ร้านเราตั้งอยู่ที่โซนมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะคะก็สามารถติดต่อมาหาทรายได้เลยนะคะ LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะหรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะอ่ะเดี๋ยวทรายพาชมภายในกันบ้างคันนี้ภายในสวยงามมากๆได้เป็นเบาะคลุมโทนสีดำนะคะดำนอกดำในคันนี้คือเท่สุดๆเปิดเข้ามาด้านในแล้วนะคะตัวเบาะฝั่งขวาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมดสามใบคันนี้ตัวเบาะเป็นรอยปรุแบบนี้นะคะคือระบายความร้อนได้ดีนะสำหรับลูกค้าที่จอดรถตากแดดหรือว่าอุณหภูมิร้อนๆนะคะคันนี้ตัวเบาะคันนี้ก็จะระบายความร้อนให้ได้ดีนะตัวเบาะก็จะเป็นทรงปีกกว้างแบบนี้นะคะนั่งรับรูปรับทรงเราแบบสบายตัวมากๆนะคะคันนี้มีแอร์แบ็กที่เบาะด้วยนะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะคอนโซลของเขาจะเป็นคุมโทนสีดำนะคะปกติรีโวตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะแต่คันนี้ก็จะคุมโทนสีดำเลยนะคะดำตรงนี้แล้วก็กรอบแอร์ก็เป็นสีดำคิ้วตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะสวยมากๆคันนี้อ่ะตัวจอนะคะ คันนี้คืออัปเดตจอมาให้แล้วนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นจอที่ มีกล้องถอยนะคะ แล้วก็จอใหม่อันนี้สามารถดู Navigator ได้นะคะ มี เอส ดี card ให้ด้วยนะคะ อ่าดู Navigator ได้คือแบบดูแผนที่อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับออโต้ แล้วก็จุดชาร์จไฟต่างๆนะคะ ระบบการลื่นไถล ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบที่เวลาเราติดไฟแดง หรือว่าเราจอดรถชั่วคราวรถจะดับให้เรานะคะ แต่เวลาเราแบบปล่อยเบรกแล้วเหยียบคันเร่งคือรถก็จะติดให้เราปกติ ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะต่างๆ แล้วก็ตัวคอนโซลกลางคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ดูตรงนี้ไม่มีรอยที่แบบว่ารอยขูดขีดใดๆเลยนะคะ มีฝุ่นนิดนึงคันนี้ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode มีปุ่ม Power Mode ให้ได้ใช้นะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง อ่ะเดี๋ยวสายพาไปชมด้านนู้นดีกว่านะคะ คันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ มีลำโพง tweeter นะคะ ตัวยางกรอบประตูต่างๆ ก็สวยใหม่ คันนี้สวยพร้อมใช้ ตะเข็บเดิมๆจากศูนย์ไม่มีเคาะไม่มีซ่อมนะคะ คันนี้นะตัวเบาะหลังก็ สวยงามนะคะ ที่รองศีรษะเป็นรุ่นที่สามารถถอดออกได้นะคะ ถอดออกทำความสะอาดได้เนาะประมาณนี้ คันนี้ตัวเบาะสวยเดิมพร้อมใช้นะคะ อะไหล่เดิมจากศูนย์นะ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังมีไปให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่เดินทางกันเรียนครอบครัวผู้ใหญ่นั่งด้านหน้า เด็กๆนั่งด้านหลังนะคะ เด็กๆไม่ร้อนแน่นอนมีแอร์ตรงคอนโซลหลังด้วยนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงพวงมาลัยกันบ้าง ฟังก์ชันคันนี้แบบครบจัดเต็มสุดๆนะคะ เปิดออกมานะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็หุ้มหนังดำเนาะ ซูมไปจนถึงด้านในพวงมาลัยยังไม่เงา พวงมาลัยคือคัดมาแล้วนะคะ ว่าจะต้องไม่มันเงาเนาะ ลูกค้าขับไปนะคะ บางทีอาจจะต้องเข้าโค้ง เข้าโค้งพวงมาลัยมันเงาอาจจะมีการหลุดมือได้นะคะ เวลาเราจับพวงมาลัยแต่คันนี้คือ อ่าพวงมาลัยไม่ไม่มันนะคะ พวงมาลัยยังเป็นลายหนังอยู่ เข้าโค้งก็ปกติไม่หลุดมือแน่นอนนะคะ ได้เป็นระบบ Engine Start นะคะ กดปุ่ม Start ได้เลยนะ แล้วก็ Airbag มีให้ทั้งหมด สาม ใบ พวงมาลัยหนึ่งใบนะคะ ตรงหัวเข่าคนขับอีกหนึ่งใบ แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งผู้โดยสารหน้าซ้ายอีกหนึ่งใบนะคะ คันนี้ระบบ Multi Function มีไปให้ครบๆนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ หรือว่าจะเป็นวางสายรับสาย เปลี่ยนเพลงนะคะต่างๆ แล้วก็มี cruise control ด้วย ลูกค้าเดินทางไกลนะคะ อยากจะล็อกความเร็วแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ลูกค้าก็มาตั้งค่าได้เลยนะ เวลาเราเหยียบเนี่ยก็จะไม่เกินนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องดูอ่าฟังเสียงกันบ้างนะคะ คันนี้ก็เลขไมล์จริงก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย นิดๆนะคะ เมื่อสักครู่ อ่า สตาร์ทแล้วนะคะ ตัวเรือนไมล์คือจะเป็นสีแบบฟันเฟืองแบบนี้สวยงามมากๆเลย คันนี้ไมล์จริงก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะคะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้จอให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่กล้องถอย เอ่อ ใส่เกียร์ถอยนะคะ ตัวกล้องถอยก็จะทำงานแบบนี้มีเส้นกะระยะให้ได้ใช้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงกันเลยนะคะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ สตาร์ทรถแน่นอนไฟ daytime คันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี เนาะก็คือติดปกตินะคะ สวยงามมากๆด้านบน แล้วก็ตัวเครื่องคันนี้ภายในใหม่มากๆนะคะ ฝาครอบเครื่องมีติดไปให้ครบแผงจิ้งหรีดด้านบนก็ไม่มีรอยกรอบแดด ไม่มีรอยด้านใดๆเนาะฝาอาดแล้วก็ตัวหม้อกรองอากาศมีติดไปให้ คันนี้แออ่าคันนี้เป็นตัวมี เอ บี เอส นะคะ ปั๊ม เอ บี เอส ก็รหัสตรงตัวปั๊มเบรกหม้อลมเบรกต่างๆ ก็ใช้งานปกติดี ตัวท่อแป๊บอลูมิเนียมต่างๆ ก็ไม่มีคดไม่มีงอ คันนี้นะคะ สวยพร้อมใช้มากๆ แล้วก็ตัว กระปุกน้ำมันนะคะ กระปุก ตัวกระปุกพักน้ำหน้าหม้อน้ำนะคะ คันนี้ก็เป็นน้ำสีชมพูปกติเนาะ ท่านไหนที่ไปดูรถมือสองนะคะ แล้วตรงกระปุกพักหม้อน้ำเนี่ยเป็นสีขาวไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่สีชมพูนะคะ อย่าซื้อนะ เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำที่เอาไว้ใส่ในในหม้อน้ำแบบนี้นะคะ ลูกค้าอันตรายมากๆ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ โลโก้โตโยต้าตรงหม้อน้ำอะไรเดิมอะไรแท้ศูนย์ทุกชิ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ไปจนถึงด้านบนนะคะ เช็ครถมือสองเคยชนไม่เคยชนเราต้องเช็คที่ตะเข็บฝากระโปรงนะ ต้องคมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ห้ามมีรอยขยุกขยักห้ามมีรอยทำสีมาใหม่อย่างเด็ดขาดคันนี้คือผ่านสวยนะคะ พร้อมใช้ด้านในนะคะขาล็อกฝากระโปรงน็อตจะต้องเป็นน็อตเดิมแบบนี้นะคะซูมไปจนถึงด้านในห้ามมีการเปลี่ยนสีน็อตอย่างเด็ดขาดนะท่านไหนที่เข้ามาดูรถมือสองนะคะจะอยากให้เช็คในส่วนนี้ด้วยรถเคยชนมาไหมรถเดิมไหมนะคะ ถ้าลูกค้าได้รถไม่เดิมไปแน่นอนไม่คุ้มไม่ไม่คุ้มค่าต่อการใช้งานอย่างแน่นอนไฟหน้า ต้องเป็นไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์เท่านั้นขาห้ามหักอย่างเด็ดขาดนะคะ ขาล็อกตรงนี้นะห้ามซ่อมห้ามหักนะคะแล้วก็ยี่ห้อไทยโคอิโตะต้องมีนะคะ ทั้งสองฝั่งไทยโคอิโตะ แบบนี้นะคะ โครงหลักรถด้านหน้าเขาจะประกอบไปด้วยสามส่วนเดียวกันสามส่วนนะคะ โครงหลักฝั่งขวา แล้วก็โครงหลักฝั่งซ้าย แล้วก็ยาวมาจนถึงคานหน้าหม้อน้ำตรงนี้สามส่วนนี้จะต้องเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะคะ อันนี้โครงแก้มฝั่งขวาเนาะอันนี้คานหน้าหม้อน้ำต้องเป็นสีเดียวกันนะคะ หรือฝั่งนี้คานหน้าหม้อน้ำฝั่งนี้ แล้วก็คานไฟหน้าตรงนี้นะคะ ต้องเป็นสีเดียวกันแบบนี้ตัวน็อตต้องเป็นสีเดียวกันกับโครงหลักแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะท่านไหนที่สนใจอยากจะให้ทรายพาดูรถมือสองหรืออยากจะเข้ามาเลือกมาชมนะคะรถของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าโซน A คันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโซน A เป็นรถที่สามารถขึ้นรถโดนใจได้ ตัวรถได้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ แล้วก็เป็นรถสภาพนางฟ้าเช็คแต่ศูนย์นะคะ รถ หนึ่ง ปีไม่เกิน สามหมื่น โล คือตรงนี้จะเป็นโซนที่เอาไว้โชว์รถที่คัดคุณภาพคัดเกรดแล้วเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาดู อยากจะเข้ามาชมนะคะทรายเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์ร้านเราตั้งอยู่ที่โซนมีนบุรีนะคะ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเสรีรักษ์เนาะอยู่หลังโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลยนะคะ สนใจก็สามารถแอดไลน์มาหาทรายได้เลย LINE ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะ หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Revo เนาะเครื่อง สองจุดแปด จี รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะทำไมคันนี้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ